พบกับเรา ทีมทนายความดร.กิติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีธนิพลสัมปักษา ทีมทนายความดร.กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธและทีมทนายความนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ความรู้นะครับที่เกี่ยวกับกฎหมายนะครับ ซึ่งเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับผมเนื่องจากว่าณปัจจุบันนี้นะครับ มีปัญหาโรคระบาดนะครับผมโควิด สิบเก้า นะครับขึ้นมานะครับก่อให้เกิด ผลกระทบกับสถานประกอบการนะครับ ธุรกิจโรงงาน หรือไม่ว่าจะเป็นห้างร้านต่างๆ ที่ต้องปิดตัวลงนะครับ แน่นอนว่า ย่อมต้องส่งผลถึง ลูกจ้างนะครับที่ทำงานในสถานที่แห่งนั้นนะครับผม ทีนี้เนี่ยก็เลยเกิดปัญหาตามมาขึ้นว่านะครับ ในกรณีที่สถานประกอบการเนี่ยครับของนายจ้างเนี่ยเกิดปิดขึ้นมาปิดหยุดอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยลูกจ้างเนี่ยยังจะได้รับค่าจ้างหรือเปล่านะครับ ทีนี้นะครับ ในช่วงสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เลยครับ ผมก็บอกไปเมื่อสักครู่นะอาจจะมีกรณีที่ว่าทำให้ลูกจ้างเนี่ยไม่สามารถมาทำงานกับนายจ้างได้นะครับ ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาอีกว่าในช่วงเวลาที่ลูกจ้างไม่ได้ทำงานนั้นเนี่ยนะฮะลูกจ้างเนี่ยยังจะได้รับค่าจ้างหรือเปล่านะครับ สำหรับการมาทำสำหรับการมาทำงานไม่ได้ของลูกจ้างเนี่ยในสถานการณ์อย่างเงี้ยนะฮะผมขอแบ่งเป็นสองกรณีหลักๆด้วยกันสองกรณีนะฮะ กรณีแรกก็คือว่า เกิดจากกรณีที่ว่ารัฐบาลเนี่ยออกคำสั่งให้มีการปิด สถานประกอบการของนายจ้างอันนั้นน่ะนะฮะ ทำให้ลูกจ้างเนี่ยไม่สามารถทำงานได้นะฮะ ข้อข้อแรกนะฮะเกิดจากการที่ว่ารัฐบาลเนี่ยมีมีคำสั่งให้ปิดนะครับกรณีที่สองคือเป็นกรณีที่รัฐบาลเนี่ยไม่ได้มีคำสั่งให้ปิดสถานประกอบการชั่วคราวนะครับ แต่เป็นกรณีที่ว่านายจ้างเนี่ยได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจเองนะฮะจำต้องปิดกิจการไปเป็นชั่วคราวทำให้ลูกจ้างไม่ได้ทำงานในช่วงเวลาดังกล่าวนะฮะกรณีที่สองเนี่ยก็อาจจะเป็นกรณีที่ว่า ในเมื่อกิจการอื่น ที่ถูกรัฐบาลสั่งให้ปิดใช่ไหมปิดปุ๊บก็เกิดก็ไม่เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจทำให้ธุรกิจบางตัวเนี่ยที่รัฐบาลไม่ได้สั่งเนี่ยจำเป็นต้องปิดโดยต้องปิดตัวลงโดยปริยายเพราะว่าไม่มีลูกค้าเข้าเองพูดง่ายๆนะก็ไม่จำเป็นที่ต้องมาจ้าง ลูกจ้างเนาะ ในกรณีที่หนึ่งนะครับผมผมขออนุญาตพูดถึงในส่วนของกรณีกรณีที่หนึ่งก่อนนะครับ กรณีที่รัฐบาลออกคำสั่งให้มีการปิดสถานประกอบการนะครับกรณีนี้ฮะถือเป็นกรณีที่กิจการของนายจ้างเนี่ยจะต้องหยุดลงทั้งหมด หรือบางส่วนเป็นการชั่วคราวด้วยเหตุสุดวิสัยเนาะซึ่งไม่ตรงกับมาตรา เจ็ดสิบห้า ของพรบคุ้มครองแรงงานนะครับที่จะได้รับเงินตามมาตราดังกล่าวดังนั้นนะครับเมื่อไม่เข้าข้อยกเว้นตามมาตรา เจ็ดสิบห้า เนี่ยลูกจ้างเนี่ยไม่ได้ทำงานจึงไม่รับค่าจ้างในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับแต่กรณีที่สองเนี่ยฮะเป็นกรณีที่นายจ้างเนี่ยปิดกิจการทั้งหมดหรือแต่บางส่วนเป็นการชั่วคราวนะครับเนื่องจากได้รับผลกระทบจากเหตุโรคระบาดนะครับแต่ไม่ได้มีคำสั่งปิดสถานประกอบการโดยรัฐบาลนะครับ กรณีนะครับนะฮะกรณีนี้นะกฎหมายแรงงานกำหนดเรื่องการจ่ายเงินในระหว่างที่ลูกจ้างไม่ได้ทำงานไว้เป็นการเฉพาะนะฮะได้แก่มาตรา เจ็ดสิบห้า วรรคหนึ่งนะครับ ที่ได้บัญญัติเอาไว้ว่านะครับ ในกรณีที่นายจ้างเนี่ยมีความจำเป็นโดยเหตุหนึ่งเหตุใดอันสำคัญนะครับมีผลกระทบต่อการประกอบกิจการของนายจ้าง ทำให้นายจ้างไม่สามารถประกอบกิจการได้ตามปกติซึ่งไม่ใช่เหตุสุดวิสัยนะฮะซึ่งไม่ไม่ใช่เหตุสุดวิสัย ต้องหยุดกิจการทั้งหมดหรือแต่บางส่วนเป็นการชั่วคราวให้นายจ้างนะครับจ่ายเงินให้แก่ลูกจ้างไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าของค่าจ้างในวันที่ทำงานลูกจ้างได้รับก่อนนายจ้างหยุดกิจการตลอดเวลาที่นายจ้างไม่ได้ให้ลูกจ้างทำงานนะครับ ยาวหน่อยนะแต่ว่า สรุปผมสรุปให้ฟังแล้วกันเนาะ กรณีที่สองเนี่ยฮะหากเป็นกรณีที่ว่า กิจการของนายจ้างเนี่ยต้องปิดตัวลงเนื่องจากว่าได้รับผลกระทบนะฮะไม่ได้ปิดตัวลงเพราะรัฐบาลสั่งให้ปิดนะฮะกรณีเนี่ยลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับเงินได้รับเงินค่าจ้างนะไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าของค่าจ้างในวันทำงานที่ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับก่อนนายจ้างหยุดกิจการนะฮะตลอดระยะเวลาที่ลูกจ้างไม่ได้ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบง่ายๆก็คือว่า ในส่วนของนายจ้างที่ปิดกิจการเนี่ยเกิดจากกรณีไหนนะฮะถ้าเป็นกรณีที่รัฐสั่งปิดอันเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ค่าจ้างนะครับแต่ว่าคุณก็จะไปได้เงินในส่วนของ อาจจะเป็นเงินที่มีมาตรการออกมาณขณะนี้นะฮะว่ากันไปนะ แต่คุณจะได้ค่าจ้างจากนายจ้างก็ต่อเมื่อ นายจ้างคุณเนี่ยหยุดกิจการด้วยตัวเองทั้งๆที่ไม่ได้ถูกรัฐบาลสั่งให้ปิดนะครับซึ่งก็จะได้ค่าจ้างเนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าของค่าจ้างที่ได้รับอยู่ณตอนนั้นนะครับ ก็จบไปครับผมในส่วนของ ปัญหาที่เกี่ยวกับข้อกฎหมายซึ่งน่าจะ น่าจะเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกนะฮะปิดกันเยอะเหลือเกินนะครับ เอาเป็นว่า ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ที่ต้องประสบกับปัญหา ช่วงนี้นะครับเรื่องของเงินของทองเนาะเราก็เข้าใจว่า แต่ก็ต้องช่วยชาตินะฮะให้ให้ผ่านไปได้นะฮะ เอาเป็นว่าขอเป็นกำลังใจให้ครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะฮะแล้วก็แชร์ความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของ สถานการณ์ปัจจุบันให้กับทุกท่านได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ